อืม
อ่ะครับตามติดชีวิตนักเล่านะฮะกลับมาพบกับพี่ยมแท็กซี่ครับพี่ยมแท็กซี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณเนตรสวัสดีครับ
ก็เห็นหน้าเห็นตากันแล้วนะฮะตอนนี้พี่ยมมานั่งอยู่ในสตูดิโอแล้วฮะแล้วก็ต้องบอกว่าขอบพระคุณพี่ชายคนนี้มากๆที่มาเยี่ยมเยือนในรายการตามติดชีวิตนักเล่าถ้าใครเคยฟังนะฮะในรายการพาเที่ยวเลี้ยวไปหลอนที่พี่ยมโทรมาเล่าบ่อยๆนี่แหละฮะนั่งอยู่นี่แล้วนะครับ อ่ะต้องมาถามพี่ยมสัก อ่าหลายคำถามเลยฮะวันนี้มีใครๆหลายๆคนสงสัยกันเนาะว่าพี่ยมเนี่ยเกิดและเติบโตที่จังหวัดไหนครับพี่
เอ่อผมเนี่ยจริงๆแล้วก็เป็นคน ตามที่แม่พูดให้ฟังแล้วเล่าให้ฟังเนี่ยผมเนี่ยเป็นคนโคราช
อืม
นะครับเพราะคุณพ่อเป็นคนปากช่องแต่ว่าผมได้มาคุณแม่อุ้มท้องผมมาเนี่ย
ครับ
ก็มาเกิดอยู่ที่บุคโล
ครับ
นะครับอยู่ที่ข้างๆวัดบุคโลนั่นแหละสมัยนั้นนะครับผม
อ่า ครับ
ก็หลังจากที่คลอดมาเนี่ยผมจะขอเล่าเกริ่นๆให้ฟังนิดหนึ่งว่าเอ่อปฐมฤกษ์ของผมเนี่ยในการเอ่อจุดเริ่มในการเห็นวิญญาณนะครับหรือพูดผีเนี่ยมันเกิดจากตรงจุดนั้น
อ่า อ่า ครับ
ก็คือวันนั้นเนี่ยผมอายุประมาณสักห้าขวบ ผมได้ไปเล่นที่แม่น้ำเจ้าพระยาตามปกติของผมนั่นแหละครับ แต่ครั้งเนี้ยผมไปเหยียบเรือ โป๊ะเหยียบสองแคมเนี่ยเรือมันทางออกแล้วผมก็ตกพัดตกลงไป
ครับ อืม
แล้วก็ถูกเรือเนี่ยมันหนีบ ก็ประมาณหกชั่วโมง
ครับ
ที่ผมอยู่ในน้ำแต่จังหวะนั้นนะคุณตาได้มาเยี่ยมคุณแม่
อืม
แล้วก็มีพี่ชายผมมาด้วยเกิดมานี่ผมก็ไม่เคยเห็นหน้าตาพี่ชายผมนะ
ครับ
แล้วพี่ชายก็ไม่รู้จักผมด้วยแต่เคยได้ยินว่ามึงมีน้องตาคงจะบอก
อ่า ครับ
เมื่อมาถึงที่เกิดเหตุตรงริมชายฝั่งของแม่น้ำเจ้าพระยา
อ่า
ก็เห็นว่าน้องก็เลยตะโกนบอกตาว่าน้องน้อง อยู่ในน้ำก็ลงไปช่วยสาเหตุตอนนั้นพี่ชายก็ออกมาสารภาพว่าไม่รู้มีอะไรดลใจ
อ่า ครับ
ก็ไปช่วยผมขึ้นมาได้
อ๋อ
ไปเอาร่างผมขึ้นมา
ครับ
แต่ช่วงนั้นมันเป็นที่ว่าผมเห็นพี่ชายผมมายื้อร่างผมออกเหมือนกับดวงไอ้ดวงดวงจิตเราออกจากร่างไปแล้ว
อืม
ซึ่งมันมองเห็นสภาพของคุณตาสภาพคนมาลุมล้อม มองร่างของผมว่าทำอะไร
ครับ
เห็นพี่ชายเอาผมขึ้นบ่า แบกเอาน้ำออกมันก็ไม่ออก ได้แต่บวมอืด
คือหมายถึงว่าเรายืนดูร่างตัวเอง
ใช่ยืนดูเฉยๆนะครับแล้วก็ทีนี้เหมือนกับคนมามุงเนี่ยเราก็จะเดินไปทางซ้ายไปทางขวา
เออ ครับ ครับ
คือจะไปดูว่า ดูว่าอันนี้เป็นใครอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
แต่แล้วปุ๊บเนี่ยตาผมเนี่ยเขาเกิดในยุคนั้นก็คือเกิดในสมัยรัชกาลที่ห้าก็พอที่จะมีวิชา
ครับ
ก็สามารถดึงผมเนี่ยกลับมาด้วย
อื
กลับมาได้มาฟื้น
ม ครับ นี่
พอฟื้นเสร็จปุ๊บเนี่ยชีวิตผมก็ถูกนำไป
เออ
ที่อำเภอด่านขุนทด
ครับ
ซึ่งตาแล้วก็คุณแม่ก็ไปส่งเสียผมเรียนปหนึ่งปสองปสามนะที่ด่านขุนทดเนี่ย
อืม ครับ
ปฐมฤกษ์ครั้งแรกของผมเลยในการเห็นเหล่าวิญญาณนั่นคือคุณยาย
อืม ครับ
ตอนนั้นผมไม่รู้หรอกว่ามันเป็นคุณยายผม
อืม
ผมจำได้ว่ามันเป็นวันเวียนเทียนนะ
ครับ
ไม่ว่าวันวิสาหรือว่าวันมาฆะนี่แหละ ก่อนจะไปเนี่ยที่วัดเนี่ยหรือไปเที่ยวที่วัดเนี่ยผมก็ได้จุดเทียน
ครับ
ซึ่งเทียนที่ผมจุดเนี่ยมันยาว
อืม
มันยาวคิดได้เทียนสมัยก่อนมันจะยาวมากนะครับผม
อืม ครับ
พอกลับมาเสร็จปุ๊บเนี่ยมาเจอเนี่ยเทียนมันดับ
อืม
แต่สิ่งที่เราเห็นแทนตรงเทียนนั่นก็คือร่างเงาดำๆซึ่งนั่งอยู่
ครับ
ผมเห็นครั้งแรกผมนึกว่าหมี อันนี้บอกจากใจเลย
อืม
แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่านั่นคือผีหรือวิญญาณหรืออะไร
ครับ
ตอนนั้นไม่มีความรู้
อืม
ก็ได้หยิบไม้คานเพื่อจะไปทิ่มไปแทง แล้วก็พี่ชายเนี่ยก็หยิบ มีโต้
อืม
เพื่อจะเอาไปฟัน
ครับ
นะครับ เสร็จแล้วผมก็ทิ่มแทงเข้าไปทิ่มแทง ร่างก็นิ่ง
อืม
สนิทนะ ไม่กระยุกกระยิก
ครับ
ไม่ขยับไปไหน พี่ชายก็เห็นดังนั้นก็เอามีโต้เข้าไปฟันซ้ำอีกทีเนี่ย
อืม
ร่างก็ไม่กระยุกกระดิก จนเราเห็นว่าไม่ดีแล้วล่ะ ก็เลยถอยกันทั้งพี่ทั้งน้อง ร่างนั้นก็ลุกขึ้นยืนขึ้น
อ้อ
แล้วก็เดินเข้ามาหา
ครับ
เท่านั้นเองก็เลยเรียกตะโกนเรียกคุณแม่และคุณตา
อืม
นะครับ อันนี้ก็คือการเริ่มเห็นผีครั้งแรก
ครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ อย่างที่พี่ยมพูดเนี่ย คือจมน้ำไป หก ชั่วโมง แล้วก็ไม่เสียเนี่ย บางคนอาจจะมองดูมันเวอร์เกินจริง แต่ว่าสำหรับใครหลาย ๆ คนที่สมัยก่อนเนาะ บางทีตายไป สาม วัน สอง วันเนี่ย ยังฟื้นขึ้นมาได้ ครับ ถ้าเกิดว่ามัน <tsk> ไม่รู้แหละ มันมีเรื่องบังเอิญ หรือมัน เขาไม่อยากให้เราไป ก็อาจจะได้อยู่ต่อเนาะพี่ยมเนาะ
ครับ
แล้วก็หลังจากที่ไปอยู่ที่โคราช แล้วก็กลับมาใช้ชีวิตในกทม แล้วก็เกิดเหตุการณ์ที่เรียกว่าเฉียดความตายมาก ๆ พี่ยม มันเกิดยังไงครับพี่?
ก็จะมีทั้งหมดเนี่ยเหตุการณ์ของผมเนี่ยก็เรียกว่าแมวเก้าชีวิตเกิดเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยเก้าครั้ง
ฮะ
เก้าครั้งที่ผมครับผม
เหรอ ครับ
ที่ผมเฉียดตายมาก็เหลือเนี่ยครั้งนี้ก็คงจะไปเลย
เฮ้ย ไม่ไม่ใช่พี่ไม่ใช่
อ่า ประมาณนั้นมาเพราะมันเก้าครบครบเก้าครั้งแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะ
เออ เออ
เกริ่นๆให้ฟังสักสามเรื่องเกี่ยวกับรถยนต์แล้วกัน
ครับ ครับ
นะครับผมในการขับรถของผมนี่แหละ ก็คือจริงๆเดี๋ยวผมจะขอเล่าตรงที่ว่าหลังจากเหตุที่ผมจมน้ำเสียชีวิตไปนั่นน่ะหรือว่าจมน้ำตายไปเนี่ยทุกวันนี้ผมเห็นน้ำไม่ได้
อืม ครับ
คือผมไปยืนอยู่ใกล้ๆตลิ่งหรือว่าใกล้เห็นอะไรแต่มันจะวูบ
อืม
มันจะเป็นอาการดึงแบบตัวเราจะต้อง
เออ
ลงไปในน้ำมันจะวูบเลยมันจะมีอาการแบบกลัวน้ำจริงๆก็ไม่กลัวนะก็ว่ายน้ำได้อะไรได้
ครับ อืม ครับ
นะครับแต่ว่าถ้าไปยืนมองบนสะพานหรือยืนมองน้ำไหลอะไรประมาณเนี้ย
เออ ๆ
มันจะวูบเลย มันเป็นอัตโนมัตินะครับ
เออ ครับ
ทีนี้เหตุการณ์ครั้งแรกเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยตอนนั้นผมรู้สึกว่าผมหนุ่มๆนะผมจะขับรถไอศครีม
ครับ
ของบริษัทแห่งหนึ่งตู้รถไอศครีมสมัยนั้นเป็นรถปิกอัพเป็นตู้ห้องเย็น
อืม
ซึ่งมีหนักมากเสริมแหนบกว่าเก้าชั้น
ครับ
นะครับผมไปส่งที่สระบุรี แต่ทีเนี้ยฝนมันตกไอ้ทางมันก็เป็นทางลูกรัง
อืม
ไอ้ทางลูกรังเนี่ยเวลาฝนมันตกมันก็เป็นดินนั่นแหละ ยังไม่ทันได้ปล่อยลงมาก็ลงมาจากเขาอัตโนมัติของมันโดยที่ไม่ต้อง control ไม่ต้องอะไรเลย ผมก็ถือว่าแรงตรงนะก็ลงมาไหลเขาลงมาจนชนต้นพุทราเขาเนี่ย
ครับ
เจ็ดต้น
อื้อฮือ
ไม่รู้รอดไปได้ไงผมก็ไม่เป็นไรนะ
เออ ครับ
รถก็พูดง่ายๆยางแตก
เออ
แล้วก็ขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านก็เอาไปเปลี่ยนยางแล้วก็ขับต่อมาได้
ครับ โอ้โฮ ครับ
นะครับไอเหตุการณ์ครั้งที่สองเนี่ยผมไปเกิดเหตุที่อำเภอกกพระ
ครับ
นะครับผมช่วงนั้นผมใช้ชีวิตในการขับรถก็คือเป็นเซลล์ผมเป็นเซลล์ด้วย
อืม
นะครับ ก็เป็นเซลแมน วันนั้นผมจำได้มันเป็น หนังเรื่องหนึ่งที่ผมติดมากเลย
เออ
วันหนึ่งเพื่อนกันอัฒจันทร์ของผมเนี่ยของเต๋าเนี่ยครับอวสาน
ครับ อืม
ผมจำเป็นจะต้องรีบกลับโรงแรม
ครับ
แต่ด้วยเหตุนั้นน่ะมันเป็นรถเลนสวนระหว่างกกพระนะครับ
อืม
เส้นทางกกพระสมัยนั้น ก็มันมีรถเก๋งคันหนึ่งเนี่ยเขาตามตูดรถบรรทุกมา
ครับ
แล้วจู่ๆเขาหักออกมาเพื่อจะแซงรถบรรทุกแต่มันมาเจอผมพอดีเลย
อืม
ผมก็เลยต้องจำเป็นต้องหักลงข้างทางไป
ครับ
ไปพลิกคว่ำเรียกว่าสลบไป
โอ้โฮ
นะครับจนชาวบ้านและตำรวจเนี่ยหน่วยกู้ชีพเนี่ยมาช่วย
อ้อ
ก็รถผมเนี่ยไปค้ำอยู่ตรงแท่ตอมะม่วงถ้าถ้าตอมะม่วงเนี่ยไม่ค้ำอยู่เนี่ยนะ
ครับ
คือตกเหวไปแล้ว
โอ๊ย
ตกลงเหว
เออ
ทีนี้เอารถมาแล้วก็ปรากฏว่าเอารถมาที่ ศูนย์วิริยะ
ครับ
ก็ปรากฏว่ามาตั้งดูล้อทั้งสี่ข้าง ไม่สามารถติดพื้นได้คัสซีมันงอ
อืม โอ้โฮ
หนักขนาดนั้น
เออ
ซ่อมหมดประมาณสี่แสนกว่า
โอ้โฮ
ครับผมอันนี้อันนี้อันนี้ก็ไม่น่ารอด
ครับ ครับ
นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรเลย
เออ
นะครับร่างกายไม่เป็นอะไรเลย
ครับ
แล้วก็มาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยล่าสุดเนี่ยผมมาเกี่ยวกับการขับแท็กซี่ของผมนี่แหละ
อืม
วันนั้นผมรับผู้โดยสารจากตรงแถวๆโรงเหล้า
อืม
แสงจันทร์นี่แหละครับ
ครับ
ก็จะไปส่งนำส่งที่มหาชัย เขาไปกันสี่คนแต่พอดีมันมีผู้ชายคนหนึ่งอ่ะเขาหันหลังให้กระจก
อืม ครับ
แล้วก็เข้ามาหาหน้าเข้ามาคุยกัน
อา
กับคนข้างหลัง
ครับ
ก็เหมือนกับบังกระจกข้างผม
อา
ผมก็พยายามจะเงื้อคอเข้าไปเพื่อจะเบี่ยงซ้ายเพื่อไปยูเทิร์นตอนนั้นผมอยู่เลนด่วน
ครับ
ช่องทางด่วนอยู่จะเบี่ยงซ้ายเข้าไปเพื่อจะไปยูเทิร์นเกือกม้า
เออๆ ครับ
แต่สิ่งที่ผมเห็นครั้งแรกนั่นน่ะผมเห็นเป็นก้อนดิน
เออ
ที่สิบล้อมันทำตกเละๆๆๆๆผมก็ไม่เบรก
ครับ
แต่สิ่งสุดท้ายที่ผมเห็นพร้อมผู้โดยสารร้องพร้อมกันเลยนั่นก็คือ
เออ
มันไม่ใช่ดินแล้ว
ครับ
มันเป็นท่อน้ำที่รถผมต้องทิ่มเข้าไปปักแล้วก็ได้ยินเสียงตีลังกาแต่นั้นนะผมตะโกนออกมาได้คำเดียว
อืม เออ
ทุกคนไม่ต้องกลัว
ครับ
พ่อมาช่วย
เอ
ไม่รู้พูดออกไปได้อย่างไร
เออ
มันก็เหมือนกับมีมือเนี่ยมาช้อนรถเนี่ยจาก ตุ้งตุ้งตึ้งเนี่ยพลิกตีลังกาคว่ำสามตลบเนี่ยกระจกนี่แตกหมดเลยทั้งสี่ด้าน
ๆครับ ครับ อา
นะครับล้อด้านหน้าเนี่ยสามารถขึ้นมาอยู่บนฝากระโปรงได้
โอ้โฮ
แบนตั้งแต่คนมาดูสภาพรถแล้วไปอยู่ตรงไหนที่ว่ารอด
ครับ
แต่รอดหมดเลยครับ
เออ เออ
รอดหมดเลยตำรวจก็เลยนำผมไปเลยที่โรงพยาบาลไปเช็คดูว่าผมดื่มสุราอะไรไหม
อืม
ก็ปรากฏว่าไม่ นะครับผม
ครับ
ก็ผมก็แค่จริงๆแล้วก็มีอาการเจ็บก็คือสะบัก
อืม
นะครับคุณหมอก็เข้าเฝือกให้อะไรให้ก็กลับบ้านเลย
ครับ
ครับนั่นแหละครับ
เออ
คือทุกคน มาดูสภาพทั้งอู่เลย
ครับ
ว่าผมไปอยู่ตรงไหนที่มันรอดหลังคาก็จิ้มลงมานะ
เออ ครับ
นั่นกลับไม่เป็นอะไรเลยผู้โดยสารไม่เป็นอะไรเลย
เออ ครับ
นะครับผมข้อมือซ้นนิดหนึ่ง
เออ
นะครับ
แล้วไอ้ที่พี่ยงพูดว่าพ่อมาช่วยนี่ พ่อที่ไหนครับพี่?
คือพ่อตากสินมหาราชเราครับ
อ๋อ ครับ
ผมตอนนั้นผมห้อยตลอด
สมเด็จ เออๆครับ
ก็คือเชิญพระองค์ท่านขึ้นคอผมตลอด นะครับผม
คือเราเป็นคนฝั่งธนอยู่แล้วเนาะ
ครับผม
เราก็ต้องนับถือพระเจ้าตากสินวงเวียนใหญ่เนี่ย
ครับ
ใครผ่านไปผ่านมาก็กราบไหว้
ครับ
นั่นก็เป็นเหตุการณ์เฉียดตายที่เรียกว่า
ครับ
โอ้โฮ
แล้ววันนั้นเนี่ยมันคือจริงๆแล้วเนี่ยผมลืมไหว้พ่อพันท้าย
เออ ครับ
พ่อเตี่ยเรานี่แหละ
เออๆ
คือทุกครั้งผมเหยียบแดนมหาชัยเนี่ยผมรู้ว่าเป็นแดนอาถรรพ์
อืม
ผมต้องยกมือไหว้สมเด็จเตี่ย
ครับ
ก่อนว่าเออเนี่ยเราได้เข้ามาพื้นที่ของของของท่านนะ
ครับ
อ่าแต่วันนั้นลืมไหว้ด้วย
อืมๆๆ
นะครับลืมไหว้
เสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพร
ครับเด็จเตี่ยด้วยแล้วก็พ่อพันท้ายไงฮะ
อา พันท้ายด้วย เออ
ครับผมที่ผมนับถือนะครับ
นี่ครับ ก็เป็นประสบการณ์ที่เฉียดตาย
เจียดตาย
และทีเนี้ยมาถึงประสบการณ์ที่ต้องเรียกว่า จำไม่ลืมเกี่ยวกับการเจอวิญญาณ หรือที่ใคร ๆ เรียกกันว่าผีเนี่ยครับ เหตุการณ์ไหนที่พี่ยมคิดว่าจำไม่ลืมเลย?
ก็มันก็มีหลายเหตุการณ์นะครับผมแต่เหตุการณ์ที่ผมเจอเนี่ยก็
เออ
ก็เห็นมา ตอนที่ช่วงที่ว่าเอา ตรงกิ่งแก้วแล้วกัน
ครับ
ซึ่งมันเป็นเหตุการณ์ที่ผมไม่แน่ใจตอนนั้นว่ามันเป็นผี
อา
ก็คือผมเห็นผมจอดรถอยู่ข้างทางเนี่ยตรงนั้นมันเป็นทาง ข้ามสะพานลอยเนี่ย
ครับ
ผมก็มองเห็นเขาครั้งแรกเนี่ยก็น่าจะเป็นผู้โดยสาร
อืม
ก็คือ ถือถุงอะไรบางอย่าง อันนี้คือความที่เราเห็นนะครับครั้งแรก
ครับ
ได้ความดีใจอ่ะ เราก็รีบ เข้ารถแล้วก็จะบึ่งเข้าไปรับเขานั่นแหละ
อืม
แต่เขากลับเดินหนีเรา
ครับ
ขึ้นสะพานไป อ่ะเราก็เห็นเขาก็บอกว่าเฮ้ย ทั้งอุตส่าห์มารับทำไมเดินหนีขึ้นไปล่ะเห็นยืนอยู่ได้ยืนตั้งนาน
เออ ครับ
นะพอเราขับรถเลื่อนไปจะรับกลับขึ้นเดินหนี
เออ
ทีนี้พอเดินขึ้นสะพานไปเนี่ย ไอ้ความสงสัยของผมเนี่ย มันถืออะไรก็อยากรู้
ครับ
มันมีสัมภาระเนี่ยมันต้องไปแท็กซี่สิ
อืม
นะครับ แล้วก็ปรากฏว่าไอ้ผมก็เลยเอาหน้าเนี่ยไปแนบที่กระจก
ครับ
ด้านหน้าก็คือแนบเข้าไปเงี้ยแล้วก็
อืม
เหลือบไปมองข้างบน
เออ
ไอ้ถุงใบนั้นมันไม่ใช่ถุง มันเป็นหัว
โอ้โฮ
หัวคนชัดๆเลย
ครับ
ยิ้มให้ด้วย
โอ้โฮ
ผมเห็นปุ๊บผมเบรกรถ จังหวะเบรกรถเนี่ย ตัวรถผมเนี่ยอยู่ตรงใต้สะพานพอดี
โอ้โฮ
ซึ่งไม่ได้ไกลเลย
ครับ
เปิดประตูรถวิ่งออกมาดู
เออ
เพื่อความแน่ใจ
โอ้โฮ
ไม่เห็นชายในร่างนั้นละ
เออ
ผมก็วิ่งขึ้นบันไดไปดูอีก
โอ้
ขึ้นไปดูข้างบนว่า เอ๊ะ ถ้าคนมันจะหนีหายไปไหนแต่เห็นหัวชัดๆ
ครับ อืม
แล้วก็ลงมา อันนี้คือเป็นภาพที่ติดตาผมตลอดเลย เห็นภาพคนที่เขาถือหัว
เออ
มันไม่ใช่ถือถุง
โอ้โฮ ครับ แล้วคนที่ถือหัวพี่ มีหัวไหม?
เขาเดินขึ้นบันไดเนี่ย ตอนแรกผมไม่เห็นเขาบอกว่า
เออ
ก็เหมือนเขาเดินก้มอย่างเงี้ยนะ
เออๆครับ
เรามองอยู่ด้านหลังเขาเนี่ยเราก็นึกว่าเขาก้มขึ้นบันไดอย่างนี้
อืม
แต่ที่ไหนได้ คงไม่มีหัวอะไรนะครับ
เออ ๆ โอ้โฮ แต่พี่ยมใจเด็ดมากนะ ยังวิ่งขึ้นไปดูอีกนะ
ก็มันสงสัยครับ
เออ โอ้ เราเป็นคนเหมือนไม่ ไม่กลัวนะพี่ยม
ตั้งแต่นั้นมานะครับผม
จะเรียกว่าเป็นเป็นเป็นคนไม่กลัวผีก็ว่าได้
ครับผม
เออ
คืออะไรถ้ามันสงสัยอะไรแล้วเนี่ย คือที่ผมเหตุผลของผมที่ อ่า ให้สัมภาษณ์วันนี้ก็บอกว่า เฮ้ย พี่ยมไม่กลัวไม่กลัวผีเหรอ
ครับ
มันก็มีบ้างตกใจมีบ้างนะครับผม
อืม
แต่ว่าชีวิตผมเนี่ยไม่เคยถูกผีทำร้าย
เออๆ ครับ
ผมเป็นคนจิตที่ว่าเมตตา
อา
จิตเปิด
ครับ
นะครับผม ไม่เคยคิดว่ามองใครเป็นศัตรู
อา
หรือใครคิดว่าเราเป็นศัตรูก็เรื่องของเขา
ครับ
นะครับ แต่ผมเนี่ยคิดอย่างเดียวคือไม่มีศัตรู
อืม
นะครับ จิตผมเปิดแล้วก็เป็นจิตคนที่ว่าขี้สงสาร
ครับ
บางครั้งเนี่ยเห็นนิดเห็นหน่อยก็น้ำต่อมน้ำตาแตกแล้ว
เออๆครับเออ
ประมาณอย่างนั้นนะครับ เป็นคนที่สงสาร นะครับ
คือนี่เป็นเหตุการณ์ที่พี่ยมจำไม่ลืมเลย
ครับ
แล้วก็ ทุกวันนี้หรือเหตุการณ์ที่มันผ่านมาแล้วเนี่ย มีอีกสักเหตุการณ์ไหมพี่ยมที่เรียกว่าแบบ เขาอาจจะมาเสียชีวิตตอนที่เราไปเจอเลย อะไรอย่างเงี้ย มีไหม?
มีครับ
ครับ
อันนี้เหตุการณ์มันเกิดตรง เอ่อ กิโลเก้า
เออ
มันเป็นอุบัติเหตุ บิ๊กไบค์
ครับ ครับ
ไม่รู้ใครไปตัดหน้าเขาหรือพัดผ้าเอ่อเอ่อ
เออ
พัดท่าเสียทีไงไม่รู้
ครับ
มาชนกับเสาไฟฟ้าตรงหัวมุมของไฟแดงนั่นแหละครับ
เออ เออ
สลบลงไป
ครับ
เหตุการณ์มันเกิดประมาณตอนตีสาม
ครับ
ช่วงนั้นน่ะผมไปซื้ออาหารทะเลกลับมากับแฟน ก็คือแฟนอยากกินอาหารทะเล
ครับ
ผมก็ไปกับแฟนผม แล้วผมก็หิ้วกะละมัง เพราะว่าเอาอาหารทะเลใส่กะละมังไง ก็กลัวว่าเดี๋ยวมันจะเหม็นคาว
ครับ
ปรากฏว่าไอ้ร่างที่ผมเห็นน่ะ ที่นอนอยู่น่ะ กับไอ้ร่างที่มันลุกขึ้นเนี่ย มันเป็นภาพซ้อนกันอยู่
อืม
ผมก็นึกว่ามันมีสองคน
ครับ
มูลที่เขากำลังจะช่วยอยู่
เออ
ผมก็จะเข้าไปดูนะครับ ก็เลยวางกะละมังอาหารทะเลอยู่
ครับ
เอ้า ไม่ใช่นี่ นั่นมัน มัน มันคนเดียวกัน
อ๋อ
มันเป็นคนคนเดียวกัน
คือเหมือนอีกคนหนึ่งก็นอนอยู่ แต่อีกคนหนึ่งมันลุกออกมาจากนั้นแล้ว
ลุก ครับลุกออกมามันเป็นตัวดำๆ
เออ เออ
นะครับแล้วทีนี้เนี่ยมูลนิธิเนี่ยเขาก็ยกร่างมันขึ้นแต่ไอ้ร่างไอ้ที่มันยังนั่งอยู่นะมันก็ยังนั่งอยู่
ครับ อา
แล้วเขาก็ยกร่างมันขึ้นรถไป
ครับ
มันก็นั่งอยู่เฉยๆผมก็ไม่รู้จะช่วยยังไง
เออ ครับ
ผมก็เลยบอกเฮ้ยตามไปที่ตามไปเดี๋ยวมึงตายเดี๋ยวมึงออก
เออ
ก็เลยรีบบอกเขาว่าตามไป
ๆ ครับ
มันเหมือนมันได้ยินเสียงผม
อืม
ผมบอกเฮ้ยตามไปที่ตามไปผมก็พูดอย่างนี้จริงๆแล้วแฟนก็งงว่าเพ่ออะไรบอกมันไม่ยอมเข้าร่างมัน
ครับ เออ
อ่าผมก็เลยมันก็วิ่งเหมือนกับมันจะกระโจนเข้าไปแล้วก็หันมามองผมอีกทีหนึ่ง
ครับ ครับ
เออเหมือนจะขอบคุณ
อืม
นะครับผมแล้วผมก็ไม่ได้ติดตามข่าวนะครับว่าข่าวเนี่ยเขาเสียชีวิตหรือไม่
ครับ
นะครับ
อืม นี่ก็เป็นเหตุการณ์อีก ห เหตุการณ์หนึ่งที่ต้องบอกว่า คือเห็นวิญญาณนี่เดินคล้าย ๆ ว่าลุกออกมาเลย
ออกมาจากร่างนั่งเฉยๆเลย
เออ โอ้โฮ แล้วมีเหตุการณ์ไหมที่พี่ยมเคยไปส่งวิญญาณ เคยมีไหม? ขับแท็กซี่เนี่ยมันต้องมีอยู่แล้วเหตุการณ์แบบนี้เออ
ก็ มีครับผม ก็มีมา สามสี่ เรื่องนั่นแหละครับมีที่เจอเหตุการณ์ที่ส่งผีนะครับผม
ๆครับ เออ
ก็เอาเป็นว่าเอาเอาขอเป็นเรื่องสั้นๆแล้วกัน
ครับ
นะครับผมในการส่งผีครั้งเนี้ยคือวันนั้นเนี่ย <coughs> ผมขอเอาตรงช่วงสาทรแล้วกัน
ครับ
นะครับผมขับรถมาส่งผู้โดยสารฝั่งธนแล้วผมก็ต้องกลับขึ้นสะพานตากสินกลับไปฝั่งพระมหานครเนี่ย
อืม
ตอนนั้นก็ถึงสี่แยกตรงเรียกว่าสี่แยกสุรศักดิ์
ครับ
นะครับผมมันเป็นสี่แยกตรงนั้นพอดีเลยเงินใหญ่ทุกคนรู้จักนะฮะ
อืม
รถ บี ที เอส เลยไปหน่อยปุ๊บมันจะมีโรงเรียนชื่อดังอยู่ชื่อหนึ่ง
ครับ
นะครับผมก็เลยตรงนั้นแหละครับมันก็จะมีคล้ายๆมีอาจเป็นอาจารย์เป็นผู้หญิงผมสั้น
อืม
ใส่เสื้อผ้าเนี่ยก็คือสวรีก็คือเป็นชุดค่อนข้างจะมอมแมมนิดนึงแต่ก็มองเห็นได้ชัดว่าน่าจะเป็นอาจารย์
ครับ
นะครับยืนอยู่แล้วก็ถัดออกไปจากแกนั่นก็คือเป็นเด็กนักเรียน
อืม
ใส่กางเกงสีน้ำเงิน
ครับ
เป็นเสื้อนักเรียนเด็กอ้วนๆคนหนึ่งยืน
อืม
ก็น่าจะเป็นลูกศิษย์หรือจะเป็นลูกของของของเขาก็ไม่ไม่ทราบได้
ครับ
ผมเห็นปุ๊บผมบอกอ้าวเจอผู้โดยสารละ
อืม
นะครับผมแต่จังหวะนั้นน่ะก่อนที่ผมจะขึ้นเนี่ยผมลืมเกริ่นไปนิดหนึ่งว่าก่อนที่ผมจะกลับมาข้ามมาตรงสะพานน่ะผมได้ไปพูดว่าเอ้ยคือวันนี้มันเป็นวันที่เอ่อหวยออก
ครับ อืม
แล้วก็จะต้องหาเงินจ่ายค่าหวยเขาด้วยนะครับประมาณนั้นอ่านอกเรื่องไปนิดหนึ่งก็ขอให้ได้ทีเถอะ
ครับ ครับ อืม
ก็ปรากฏว่ามาเจอแล้วก็เจอครั้งแรกเนี่ยผมเข้าไปรับปุ๊บเนี่ยถ้าเป็นคนปกตินะครับเขาจะต้องเดินลงมา
อืม
ที่ประตูอันนี้มันเหมือนกับว่าเราเลื่อนไปไม่สุด
เลื่อนสุด ไม่สุดยังไงพี่?
ก็หมายถึงว่าเดินหน้ายังไม่ถึง
อา
ผมก็เอ๊ะสักยังไงผมก็เลยเลื่อนหน้าไปนิดนึงก็ตรงมือเขาเปิดได้พอดีเลย
ครับ
จังหวะที่ผมเลื่อนหน้าเข้าไปนั่นแหละผมมองผู้โดยสารอยู่ทางด้านซ้ายอยู่แล้ว
อา
ผมเห็นแล้วว่าดวงตาดำมาก
โอ้โฮ
ดวงตาดำมากเลย
เออ
คือมันไม่มีดวงตาขาว
ครับ
มันไม่มองมาแล้วไงก็ไม่ใช่คน
อืม
พอเปิดประตูปั๊บผมก็เลยบอกว่าเหมือนเหมือนเหมือนกับผมอ่ะอ่าคือรู้
อืม
สัมผัสแล้วละว่าไม่ใช่คนละ
ครับ
ผมก็บอกว่าเอ่อขึ้นรถต้องจ่ายตังค์นะผมกดมิเตอร์นะ
เออ
เออพอผมพูดอย่างนั้นปุ๊บเนี่ยเขาก็ปิดประตู
อืม
ปั้ง
ครับ
ทีนี้ผมก็ว่า <chuckles> แหมล้อเล่น
เออ
ไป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 เดี๋ยวส่งไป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 ไหนก็ไปนะเออผมพูดเล่นผมพูดเล่นขอโทษ
ครับ เออ ครับ
สองคนเนี่ยเด็กขึ้นมาก่อน
อืม
แล้วก็รู้สึกจะเป็นอาจารย์ท่านเนี่ยนะก็ขึ้นมาที่สองก็ปิดประตูผมก็ถามว่าไปไหน
ครับ ครับ อืม
ก็ไม่ตอบแต่เป็นสัญลักษณ์ของเขาอยู่แล้ว
ครับ
เขาก็นั่งนิ่งๆพอดีจังหวะนั้นน่ะผมก็เลยบอกว่าถ้าจะลงตรงไหนก็บอกผมแล้วกันนะ
อืม
ตบที่เบาะก็ได้เดี๋ยวผมจะจอด
ครับ
อ่ะพอดีมันไปเกิดอุบัติเหตุตรงที่ว่าตรงสี่แยกนราธิวาส
อืม
ผมเห็นมันเหตุอยู่มันขวางหน้าผมอยู่ปกติผมต้องขับตรงไป
ครับ เออ
มุ่งหน้าตรงไปทางสวนลุมนั่นแหละ
ครับ
แต่มันมีเหตุอยู่ผมก็เลยหักขวาเลี้ยวไปทางนราธิวาส
ครับ
พอไปถึงนราธิวาสเนี่ยตรงนั้นเนี่ยมันผมก็ไม่รู้ด้วยเหตุอะไรนะมันก็แปลกผมก็หักเข้าซอยสิบเจ็ดนราธิวาสซอยสิบเจ็ดมันก็เป็นสถานที่ศึกษา
อืมอืม ครับ
ตรงนั้นน่ะสองมหาลัยดัง
เออ
ผมก็เลี้ยวไปตรงนั้นจังหวะนั้นมันมีผู้หญิงคนหนึ่งสะพายเป้
ครับ
อันนี้เป็นคน
เออ
เป็นนิสิตนักศึกษาประมาณเนี้ย
ครับ ครับ
ยืนตรงก่อนถึงไฟแดง
อา
ก็เห็นรถผมมาก็โบกเพราะผมไม่ได้กดมิเตอร์ไงครับ
อืม
ไฟมันก็ว่างอยู่
ครับ
ก็โบกโบกเสร็จปุ๊บผมก็เลยบอกว่าอ่าพอดีมีคนขึ้นพอดีเลย
เออ
เดี๋ยวผมขออนุญาตรับผู้โดยสารก่อนนะ
ครับ
เออเดี๋ยวถ้ายังไงเนี่ยถ้ายังไงนะเดี๋ยวลงตรงนี้ก่อน
เออ
แล้วขอบคุณมากเลยเดี๋ยววันหน้าวันหลังผมผ่านมาก็ขึ้นใหม่
โอ้โฮ
ก็ก็พูดกับเขาอย่างนั้น
ครับ
ผู้โดยสารก็เปิดประตูหน้า
เออ
แล้วเข้ามานั่งแต่ผู้โดยสารเนี่ยบอกได้เลยว่าทำไมพี่ประตูมันปิดไม่สนิทเหรอ
ครับ
คือมันมีคนเนี่ยเปิดประตูสวนออกไปแล้วก็ปิดเข้ามาเป็นที่สอง
เออ โอ้โฮ
คือผู้โดยสารเนี่ยปิดตึ้งแล้วมีประตูปิดเข้ามาปึ้ง
ครับ อ๋อ
ผู้โดยสารก็บอกเอ๊ะประตูไม่ปิดเหรอบอกผมก็เลยทำท่าเหมือนกับกูเขากลัว
ครับ
เหมือนกับทำท่าตัวเองเนี่ยเปิดประตูแล้วก็ปิดเข้ามา
เออๆ
นะครับเพื่อไม่ให้ผู้โดยสารกลัว
ครับ
แต่ไม่จริงไม่ใช่ผมเปิดแล้วปิดเข้ามาไม่ใช่แต่มันเป็นเสียงปิดจากข้างหลัง
เออ ครับ
เหมือนว่าเขาลงไปละ
อืม
ผู้โดยสารน่ะก็เหมือนกับว่าไปชลบุรี
ครับ
ว่าผมไปชลบุรีไปไหมไปที่บขส
เออ ครับ
นะครับแล้วผมก็ได้คนกลับมาปรากฏว่าผมคืนนั้นผมจ่ายค่าหวยสบายๆคือเขามาให้โชคนั่นเอง
อืม ครับ
อ่าอันนี้
โอ้โฮ นี่มันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับแท็กซี่นะ ซึ่งใครที่คือไม่ได้ใช้รถใช้ถนนแบบพี่ยมเนี่ย จะไม่รู้เลยว่าเหตุการณ์ที่พี่ยมเจอเนี่ยมันมันเจอมาเยอะมาก เพราะว่าพี่ยมเนี่ยชอบกะอ่าขับรถกะกลางคืน
กลางคืน
แล้วก็ในกลางคืนนะ ในสมัยก่อนจนทุกวันนี้พี่ยมยังเจออยู่ไหม
ทุกวันนี้มันเจอเพียงแค่ อ่า ปลายหางตาหรือสัมผัส
อืม อืม
นะครับผม บางทีเนี่ยผมเจอ เอ่อ ผมจะเล่าเหตุการณ์มาเมื่อสักอาทิตย์หนึ่งได้
ครับ
มันเป็นเรื่องแปลกนะ <coughs> คืออย่างงี้ วันนั้นผมจอดรถอยู่ตรง อ่า ถนนปิ่นเกล้าใกล้คอนโดแห่งหนึ่ง
ครับ อา
นะครับผม ก็ปรากฏว่า เอ่อ ผมเนี่ยไปจอดต่อแถวรอ เอ่อ ผู้โดยสาร
อืม
มันจะมีแท็กซี่คันหน้าเนี่ยจอดอยู่แล้ว
ครับ
แล้วผมก็ไปคันที่สอง แล้วก็มีคันที่สามต่อจากผมไป
เอ อ
ผมก็เลยลงไปสูบบุหรี่
ๆครับ
ด้าน ด้านหลังรถ โดย อ่า อยู่ท้ายกระโปรงรถ แต่ตัวผมเองเนี่ย หน้าผมเองเนี่ย หันหน้าไปมองผู้โดยสาร คือหันหน้าไปมองรถแท็กซี่คันหน้า
อา
นะครับผม แล้วก็เอาโทรศัพท์เนี่ยวางที่ อ่า ด้านหลัง
ครับ
นะครับ ก็เปิดเช็คนู่นเช็คนี่ไป แล้วก็ตาก็มองไปดูว่าจะมีรถมีคนมาเดินขึ้นหรือเปล่า
อา ครับ
ก็ปรากฏเนี่ยผมเห็นแท็กซี่คันนั้นน่ะ จู่ๆมันเลื่อนออกไป
อา
แล้วก็มีปิกอัพออกมาจากคอนโด
ครับ
ชนตุ้ม
เฮ้ย
ชนไม่แรง
เหมือน เหมือนเลื่อนไปให้ชนอย่างงี้เหรอ
แล้วเหรอใช่เลื่อนไปเฉยๆออกไป
เออ ครับ
ผมก็เฮ้ย ก็ลักษณะมองอย่างเงี้ย อ้าว ไอ้แท็กซี่มันก็จอดอยู่ที่เดิม
เออ
มันอยู่ที่เดิม ไอ้ตาเราไม่ดีเว้ยป่า ทีนี้ก็ทำนู่นทำนี่ไป มันเลื่อนไปอีกแล้ว มันก็เลื่อนออกไป
อืมอืม
แล้วก็มีปิกอัพออกมาชน ตึ๊บ เฮ้ย มันไม่ใช่ละ
เออ
ผมก็เหมือนกับว่าจะเดินไปบอก แต่ไม่รู้จะบอกยังไง ก็เดินไปถึงข้างประตูเขาแล้ว
ครับ
เห็นเขานอนกระดิก ตึ๊ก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  เหมือนกับเหมือนกับเขานอนฟังเพลงอยู่อย่างเงี้ย
อืม
นอนอยู่เฉยๆ ผมก็เออ จะบอกว่าจะเองจะออกรถไปนะเดี๋ยวเกิดอุบัติเหตุ
ครับ ครับ
แล้วมันจะเชื่อเราไหม
เออ
ผมก็เลยเดินกลับมาที่รถผม นะกำลังจะขึ้นรถเนี่ย กลับขึ้นรถ
ครับ ครับ
เปิดประตูขึ้นรถเนี่ย รถมันเลื่อนออกไป แล้วก็ถูกชนจริงๆ ผมก็เอ้ย
อัน
เดี๋ยว
เออ
พอดู อ้าว เห็นยามวิ่งมา เห็นคนวิ่งมา เห็นคนลงไปดู
ครับ
เอ้า แล้วมันเหตุจริงๆเนี่ย
เออ
แล้วมันเหตุการณ์จริงๆเนี่ยอุ้ย
ครับ
ผมก็เลยไปดู
เออ
แต่มันเป็นอุบัติเหตุที่เฉี่ยวชนน่ะ
ครับ
มันไม่ได้ถึงขนาดแรงไง
ครับครับ
ครับผม
คือหมายความว่าพี่ยมเนี่ยเดจาวู
ประมาณนั้นเลย ไปเห็นได้ยังไง
เออ คือเดจาวูมันอาจจะเห็นภาพ ภาพเก่าครับ ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์
ครับ
หรือเกิดเหตุการณ์ไปแล้ว แล้วเราก็มานึกเห็นอีกทีหนึ่งแต่อันเนี้ยมันเห็น
ครับผม
มันหมายถึงว่าเห็นก่อน
ใช่
เออ เห็นก่อนว่าไอ้คันนี้จะโดนชน
โดนชน
สุดท้ายโดนชนจริง ๆ
จริง
เออ
ๆมันมัน
เนี่ย
มัน มันก็แปลก ผมก็ เออ ทำไมมันเป็นเหตุการณ์อย่างนี้ มันกลับมา
เออ
อ่า เริ่มกลับมาหาชีวิตเรา
ๆ ครับ
อีกครั้งหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย
เออ แล้วทุกวันนี้ต้องถามพี่ยม นับถือ อ่า เกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ
ก็พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุณบิดามารดาแล้วก็ครูบาอาจารย์เรานี่แหละครับผม
อื ม ๆ ครับ แล้วเวลา
แต่ก็ไม่ได้อ่า
อา
อ่านิมนต์คุณพระคุณเจ้าขึ้นคอ
ครับ เออ
นะครับถ้าผมจะขึ้นคอเนี่ยผมก็เอาแค่สามพระองค์ท่านที่ผมนับถือมาตั้งแต่สมัยเด็กละ
ครับ อืม
นะครับ
ครับ
ก็จะขึ้นคอเราตลอด
อืม
แต่ ชั่วโมงเนี่ยผมเคย พูดให้คุณหนึ่งฟังอยู่อย่างหนึ่งว่า
อืม
มันเป็นช่วงหนึ่งที่ผมเหมือนกับว่าผมหมดอาลัยตายอยากในชีวิต
ครับ
ผมก็เลยขออัญเชิญพระองค์ท่านเนี่ยเอาไว้ที่บ้าน
คือ
เปิดกรรม
คืออะไรครับ?
ขอเปิดกรรม
อ้อ
กรรมสิ่งใดที่ผมมีอยู่ ก็มารับก็ขอจะรับกรรมชาตินี้ให้มันจบแล้วก็ขอจะจบได้ก็มาเลย
ขออัญเชิญพระองค์ท่าน พระองค์ไหนครับ?
องค์ท่าน ก็มีตั้งแต่องค์พ่อตากสินพระมหาราช
อืม
แล้วก็พ่อรอห้าเรา <coughs> แล้วก็พระองค์รัชกาลที่เก้าของเรา
เออครับผม
ครับ
เนี่ยครับ ก็เป็นประสบการณ์ที่ต้องบอกว่าโชกโชนเลยครับ สำหรับพี่ยมเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นการเฉียดตาย หรือการตกน้ำไปแล้วหลายชั่วโมง แล้วก็ยังมีชีวิตอยู่จนถึงทุกวันนี้ แล้วก็ อ่า เกี่ยวกับการเห็นวิญญาณ เห็นผีที่ต้องบอกว่า คือประสบการณ์ของพี่ยมเนี่ยเยอะมากมายนะครับ แล้วก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ที่จะรับชมรับฟัง บางคนอาจจะมองว่า เฮ้ย อ่า จมน้ำไปตั้งหลายชั่วโมง ทำไมไม่เสียชีวิต บางคนอาจจะมองว่า เฮ้ย ขับแท็กซี่ทำไมเจอบ่อยจัง แต่ทีเนี้ย คือคนโบราณเขาจะพูดนะพี่ยมเนาะว่า ไอ้สิ่งที่เราเคยเฉียดตาย หรือเคยแบบ พูดง่าย ๆ คือตายไปแล้วอะ
ครับผม
แล้วเราก็ฟื้นมาอีกอะ พูดตรง
ครับ
ๆ มันก็จะทำให้มีบางสิ่งบางอย่างที่ติดตัวกันมาใช่
เป็นสื่อสัมผัส คล้ายเป็นสื่อสัมผัส
ใช่ อย่างตัวผมนี่ก็เคยเป็นไข้เลือดออกนะ
นะครับ ครับ
ไข้เลือดออกถึงขนาดที่ว่าคุณพ่อเนี่ยต้องบน บนบวชเลย คือว่าถ้าเกิดลูก
อืม
ลูกหายเนี่ย ไม่ตายเนี่ย คือจะบนบวชให้อะ คือตัวผมเนี่ยเลือดออกปากออกจมูกออกหมดแล้ว
อือหือถือว่าเป็นอาการระยะสุดท้ายเลยล่ะ
เออ คุณหมอบอกว่าถ้ามาช้ากว่านี้สัก ห้า นาทีก็เสียชีวิต
ครับ
แต่สุดท้ายก็รอดมา แล้วมันก็มีอะไรบางอย่างที่เราก็เห็นเหมือนคล้าย ๆ พี่ยมนี่แหละแต่ว่าเราก็พยายามจะ
ครับ
จะไม่ให้ความใส่ใจนะครับ มันก็เลยทำให้ เราไม่ไปใส่ใจเขาอะ เขาก็ไม่ ไม่ ไม่ค่อยมาให้เราเห็น ก็เหมือนเราเห็นกันทั่วไปแต่เราไม่ทักอะ อะไรอย่างเงี้ยเออ
ครับผม
อะ ครับ วันนี้ต้องบอกว่าจุใจได้ฟังเรื่องราวต่าง ๆ จากพี่ยมแท็กซี่นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าจะใช้บริการพี่ยมเนี่ยติดต่อได้ทางไหนครับพี่ยม?
ก็จริงๆแล้วก็มีเบอร์โทรศัพท์นะฮะหรือว่าทางเอ่อทาง
อืม
Facebook ถ้าเป็น เอฟ ซี ก็จะรู้จักกันอยู่แล้วนะครับผมทุกอย่าง
ครับ เฟซบุ๊กชื่ออะไรครับพี่?
โทรศัพท์ผม ก็พี่ยมแท็กซี่นี่แหละครับผมนะครับ
อาชื่อพี่ยมแท็กซี่ตรง ๆเลย
นะครับผมแล้วก็มันจะมีเฟซตอนนี้ก็คือผมจัดเป็นเฟซรองไปแล้วนั่นก็คือ
ครับ
พญายมอมยิ้ม
เออ
อันนั้นก็จะส่วนมากนี่ก็จะมาอยู่กับพี่ยมละ
เออ พี่ยมแท็กซี่นะเออ
ครับผมอันนี้จะทำไว้เพื่อสำหรับคนที่ชอบเรื่องราวเกี่ยวกับ ผีผี
ครับ
ก็จะมาคุยกันอยู่ในช่องในในในของพี่ยมแท็กซี่ส่วนมากนะครับผม
เออ ครับ ครับ แล้วก็เบอร์โทรพี่ยมบอกสักนิดหนึ่ง
ก็ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งหกสาม เก้าหกหกหนึ่ง ครับผม
อีกครั้งหนึ่งพี่
ศูนย์หกหนึ่งนะครับหนึ่งหกสาม เก้าหกหกหนึ่งครับ
แล้วพี่ยมวิ่งแท็กซี่เวลาไหนครับพี่?
ก็ส่วนมากก็จะใช้เวลาวิ่งประมาณสักห้าโมงเย็น
อา
ก็จะถึงประมาณตีสามตีสี่นะครับผม
ครับ
ถ้ามีผู้โดยสารเนี่ยแต่เดี๋ยวนี้มันจะแค่สามทุ่มสี่ทุ่มก็ต้องเข้าแล้วครับ
<chuckles>
ไม่รู้จะเอาผู้โดยสารตรงไหนมาขึ้น
เออครับถ้าใคร
นะครับผม
อยู่ใกล้ ๆ นะ แถวฝั่งธนหรือไม่ไกลจนมากไป
ครับ ทางไหนก็ได้ครับต้องต้องเช็คก่อนนะการใช้บริการทางทางโทรเนี่ยคือเราไม่ได้สมัครไปทางแอปพลิเคชัน
เออ ครับ เออ
นะครับผม
ครับ ก็คือโทรส่วนตัวเลย
ก็คือโทรส่วนตัวเลยแล้วมาส่วนตัวเลยว่าเออวัน
เออ ครับ
อาจจะใช้รถพรุ่งนี้มีอ่าคือนัดหมายแน่นอนแล้วอ่าเราบอกว่าพรุ่งนี้พี่ยมว่างไหมให้มารับที่ที่นี่นี่ได้ไหมอะไรเงี้ยอันนี้ยินดี
เออ ครับ ครับ อาครับ
ครับผม
นี่ก็เป็นบทสัมภาษณ์นะครับ
ครับ
ต้องบอกว่าเจาะลึกกันแบบเห็นเนื้อเห็นตัวเลย <chuckles> แบบนี้ก็มาคุยกันในตามติดชีวิตนักเล่า
ครับ
อะ สำหรับวันนี้ขอบพระคุณพี่ยมมาก ๆ ครับ แล้วก็ขอให้ขับรถมีลูกค้าเยอะ ๆ แล้วก็เดินทางปลอดภัยนะพี่นะ
ครับผม
ครับ สวัสดีคร
ครับผัมสวัสดีครับ
บ